บัดนี้ แผนว่าเสือสรพิษหน่อย ยามมันต่อยหูที่เด็ดดอกเม นะเสียงมันแข็งก็คือเพชรนั้นค่าแพงพันล้าน นะโอ้ยน้อแม่รสชาติหวานแม่นตาลอ้อยขมนัวนัวแม่นเพียอ่อนเหนียวผ้าเพิ่นกะแม่นน้ำไตตอนกินบ่เมาเขียนบ่คองเสียงกองเร่ง ห้ามบ่ฟัง นะ จะเล่นพรเอกลังตามแบบอย่างคลองเดมนะ โยมแม่เอ้ยเพิ่มด้วยความสวัสดีมาแลกเจอรอกเห็นนา เจริญพรผู้รอท่าจุมสัทธรรมผู้ล้อมนางโยมแม่เอ๋ยในมีนี้โปรดงับปากห้ามงับดัง โอ้มีฟังตายจองดอกมาพี่ดอกเพื่อมองนางมาแล้วเด้อโยมแม่ มาแล้วเด้อโยมพ่อ มาแล้วเด้อ พี่น้องนักเทศน์จานสำรอง นะถ้าหลานมาก็เห็นเลยถ้าบ่มา บ่เห็น ซ้ำ แม่นว่าไก่สีดำกะบ่ดำคือหมอเหลือคือต่อกลางให้ ดำแต่ไก่บ่ดำใจดำรู้จักอาบน้ำบ่ดำเป ขี้ทานไฟ นะ ในมีนี้พวกโยมพ่อโยมแม่คิดอยากได้ก็หากได้ดอกสมดังใจบังเนี่ยได้เจ้าหัวหลานจานสำรองคนดังนักเทศยังคนโก บ่แม่นฝอยบ่แม่นโมงดังอีนีลาแม่ใหญ่ขันไปเทศงานใด ขันมีเครื่องเทศใด กับเพิ่นเร่งเครื่องให้ต้องดังแท้บ่แม่นฝอย นะดังของหลานนั้นกำมีซ้ำจอยบ่ดังแม่บ่ดังโต บ่ดังมองบ่ดังเอินเอินฟ้าดัง ดอก ลาน นะ ความสำนานนำมาให้ถึงใจกะยมทานอาจนำความลำคาญถึงพี่ก็ยอมได้พอเพียงลาดอกก่อน นะแสงโลดเด้อกันขี่ลายแต่ห้ามนายสำรองลาน ยาจิ้มนานเด้อ มากสิลดลงพื้นนะความลืนอดสาสู่ฟังโดยหูทั่ว ยุมแม่เอ้ยตกวันหัวเชิญเจ้าหัว บดอ่อนซ้อนเจ้าอย่าให้เสียดายก่อนตอนน้ำตาดอกแม่ นะหลานสำรองมาแล้วจางจานสำรองมาแล้วจ้าเชิญมาเบิ่งให้มันคักเด้อแม่เด้อไผรู้จักจังเคยเห็นผู้บ่เคยจำไว้ ไผอยากจองกะจองได้จองเอาไปเทศงานใหม่ น้อแม่น้อไผอยากจองเชิญจองได้จองเอาไปเทศงานใหม่เด้อแม่เอ้ย จองจังไรก็จองไปแต่ห้ามจองไว้ถ้าขาสำรองนี่บ่แม่น โอ้ยรู้จักดีตลอดตัว ฟังนักเทศคนจน มาตามคำนิมนต์เจ้าภาพงานบ่ตัวตม นะหวังชื่นชมนำท่านเจ้าของงานเจ้าภาพแต่งมาเมื่อนี้เจ้าว่ารันทั้งสามน้ำนิทานคาลานมาเทศโปรดญาติพี่น้อง กะยมเท่า ไอ้ดวนจอนลา น้อย นนอ เอานอแม่มาบัดนี้เชิญฟังกันสดับเรื่องหมอเพื่องทนดอกกำหอ ขอเชิญแม่เชิญพ่อพวกญาติพี่น้องมาฟัง ไว้หินตรอง นะขอเชิญชวนเป่าลองมาฟังเบิ่งคติธรรมนะ ยามคำสอนบททินดาพวกผู้คนวางทางนะมาบัดนี้ มานบเผยคำอ้างเปิดกาจ้างในคำกลอน นัวโยมแม่นัวโยมพ่อแม่สอนว่าจดจำแต่ว่าทำตามหน่วย สวยกันแล้วที่นี่ผู้ใดดีผู้ใดสัว ขอกลัวตั้งแต่ต้นนั้นคน เท่าผู้นั่งฟัง นางพ่อแม่สอนว่ายับจังพ่อข่อยนายว่าจ่าลาย น้อแม่เอ้ยเท่าที่ตายมาคือเป็นมาสั่งสอนบ่ปีแล้ว อันว่าแนวคนเฒ่าเต้นขึ้นมา ได้ แต่จม โอ้ยน้อแม่โอ้ยน้อพ่อคือจังลูกนี่กี่ให้บ่เห็นหูดอกหีบของ นาง ยาบาลูกมักยอง กันวัดเจงดอกเกินโต โลอยู่ตัวคุณโน แต่บ่ทำนกตามเจ้า อภัยเด้อโยมเฒ่าผู้มาฟัง อย่าเฝ้า ว่า น้อแม่น้อบทธิดาโพธิดีอย่าเฝ้าเว้ากันเสียงโต พ่อแม่ตน นาง เดี๋ยวบ่ดีโลกนี้ลูกมาแต่ต้นจนตลอดกกปลาย แม่เอ๋ยแม่ดีบ่ดีลูกนี่ลูกมาแต่ต้น จนตลอดดอกกกปลายดีบ่ดียกกับผมพ่อแม่เฉยเอาไว้ ใจบ่ใส่ยสอนคอยสูนขึ้นมา เดี๋ยวสอกเข้า น้อพ่อเอ้ยเท่าอายุตั้งแต่เท่ากันยามเบาเจ้าจังสอน นางเดี๋ยวนี้ข่อยบอกอ่อนอย่ามากี่ดอกไฟเผา พ่อเอ๋ยพ่อสมพ่อเอากาเสียเอาส่วนคุณลูกขอไว้เดี๋ยวนี้ไผกาคงกะพ่อหูคุณมิดามันดาจะมาเว้าดอกบอกจำ คำว่าคุณลูกรู้แล้วแต่เนาทองอีเมมา นะ ประเดี๋ยวค่อยสิเกิดบาง อย่าเบามากสาทายาย ลูกชายคือตัวผมกะหูมาพอแล้ว เดี๋ยวสิตีกกแขวเรื่องบิดามารดานั่นเป็นคนเบามาก โยดีๆอย่ามาเบากันเลี้ยงข่อยเขาหาเลี้ยงกะบาบุญดอกแม่เอ้ยดอกพ่อเอ้ย นาง โยดีๆอย่ามาสั่งเลี้ยงเบาเพื่อนลูกเจ้าของเองเก่งใจเขาหน้าที่แม่พ่อแม่ยังมาคือบานนาง คนบ่ฟังอยู่ในนี้อย่าปากเป็นเบามากจะเคอท่อพ่อแม่ข่อยเล่ารถเบาอยู่บ่เศร้าเด้อแม่เด้อ นะ ยื้อไว้เด้อแม่เด้อ อย่าสามารถเถียงโลกเถียงเต้ากันเบ้านะมันสุด อ้าวพอเป็นโลกเป็นเต้าก็เปิดในมังเมนเห็นเหลือยังคนฟัง อย่าสิเป็นดอกเคอนี่หยุดสาที่ทางไข่ไปมาโอ้ยก็บ่อยู่ มีแต่ว่าทางโคให้อยู่มือจังสีแล้วบ่ยอมให้เราก้อนพาย นางจังเบาสั่งบอกไปขั้นข่อยพูดให้เศร้าสา น้อแม่น้อน้อพ่อน้อทั้งเจ้าสองคนก็คือกันในเสียฟัง กันจาแล้ว โยมบ่ฟังอย่ากัดแขวอดเอาเด้ออย่าเฝ้าด่าแม่เย เนี่ยว่าบ่ให้กัดแขวกับพากันเสียงตาดำหมดตัว สั่งเถอะตี สั่งโลด อ้าวน้อแม่ดาบิดามารดา ดามารดาจะเป่าให้ฟังคอย ว่าดังการลา นอนอยู่